ขอเจริญพรเจริญธรรม แด่สันทาอุบาสกอุบาสิกา วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์ ที่เราได้ให้การสมมติว่าปีหนึ่งก็มี12เดือน ทีนี้ก็เป็นเดือนที่สองในช่วงฤดูหนาว แต่กรุณาหนาวก็จะ หมด อย่างเข้าสู่ฤดูร้อน ถือเป็นเรื่องของ ฤดูกาล การทำหน้าที่เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญ เราในฐานะให้ความเคารพ ต่อคุณพระรัตนตรัยถือหลักของการ ดำเนินชีวิตด้วยคุณความดีเราก็ต้องมีข้อประพฤติปฏิบัติมีองค์ประกอบ เหมือนกับเราทั้งหลายที่มีส่วนของการดำเนินชีวิตจะต้องอาศัยปัจจัยสี่ ก็คืออาหารการดำรงความเป็นอยู่และก็เครื่องปกปิดกันเหลือกกันยุงที่อยู่ที่อาศัย ยุกยาสำหรับบำบัด โรคที่เข้ามาคุกคาม เราเป็นผู้ให้ความเคารพต่อพระรัตนตรัย เราก็ต้องคำนึงถึง หลักของการทำหน้าที่ พูดถึงคุณของพระรัตนตรัยท่านก็บอกว่าต้องมีองค์ประกอบคือคุณสมบัติเหมือนกับเราทำการดำเนินชีวิตด้วยอาชีพต่างๆจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือเป็นเครื่องเสริม ถ้าเราไม่มีเครื่องมือเป็นเครื่องเสริมการทำหน้าที่ของเราอาจจะไม่ดี อาจจะไม่สะดวกอันนี้ก็เหมือนกัน เราก็ต้องมีคุณความรู้สึกขององค์ประกอบ ของการถึงซึ่งคุณพระรัตนตรัย ข้อแรกท่านก็บอกว่าให้เป็นผู้ มีความเชื่อมั่นในหลัก ของการกระทำถ้ามีความเชื่อมั่นในหลักของการกระทำนั้นจะมีความรู้สึกมั่นใจ ว่าเราทำในทางที่มันถูกย่อม ได้ถึงจุดที่เราต้องการความประสงค์ที่เรามุ่งหวัง เพราะเรามีความมั่นใจว่าการกระทำนั้นแหละจะเป็นเครื่อง ทำให้เกิดผลสำเร็จขึ้นมาแต่ว่าการกระทำมันก็มีอยู่สองนัยยะด้วยกัน ทำในทางที่เป็นคุณเราเรียกว่าทำในทางที่ถูกหรือทางที่ดี แต่ถ้าทำในทางที่ ที่ตรงกันข้ามทางที่ไม่ถูกไม่ดีมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นอุปสรรค นำมาซึ่งความไม่เหมาะสมฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อการกระทำท่านจึงว่าทำดี มันก็เป็นผลในทางให้เกิดความรู้สึกเป็นที่ยอมรับเหมือนเราทำหน้าที่ในการ ปฏิบัติต่อผู้ที่ท่านได้ทำหน้าที่ให้เราได้รับความเจริญเติบโต ท่านก็ย่อมมีความรู้สึกดีอกดีใจเราก็ไม่วิตกวิจารณ์ และก็ไม่กังวลด้วยก็พลอยให้เกิดความรู้สึกมีจิตใจที่ร่าเริงมีอารมณ์ที่เป็นสุข ก็อาศัยการกระทำในทางที่ดีนี่เอง การกระทำในทางที่ดี ก็เป็นส่วนของการทำหน้าที่ที่เรียกว่าทำทางกายก็ได้ทำทางวาจาก็ได้ ทำทางใจก็ได้ ถ้าทำทางกายเหมือนเราทั้งหลายที่มีการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อ มีจิตใจที่อบอ้อมอารีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีอะไรพอที่จะ ให้การสนับสนุน เจือจุนค้ำจุนกันได้เราก็มีการแสดงออกอันนี้ก็เป็นลักษณะของความเชื่อมั่น ข้อที่สอง ท่านก็บอกว่าให้มีกฎเกณฑ์ในการดำเนินความเป็นอยู่ อย่างน้อยก็มีที่เราเรียกว่าเราสมาทานกันไปนั้น เรียกว่าสมาทานงดเว้นแนวทางที่จะทำให้เป็นที่เมนเม เป็นที่มาของ อันตรายเป็นที่มาของศัตรู ถ้าเรามีหลักการอย่างนี้มันก็พลอยให้เราได้รับความรู้สึกในทางที่ดี เช่นเราเว้นจากการ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดื่มนี่ดื่มน้ำเมา ที่ท่านพูดอย่างนั้นเพราะมันเป็นสารทำให้ระบบความรู้สึกของเราขาดเคลื่อน สติของเราไม่ปกติอยู่ในสภาพที่มีความประมาทเป็นที่ตั้ง จะทำงานก็มักจะผิดพลาดแม้แต่จะมีส่วนของการเกี่ยวข้อง กับการทำหน้าที่ให้เกิดความสะดวกก็มีอุปสรรค คนที่เราก็เห็นอยู่ว่าภัยที่เกิดขึ้นนั้นมันมาจากที่อื่น มาจากระบบประสาทขาดเคลื่อนมึนเมา อันนี้ก็รู้จักกันถึงกระนั้นมันก็ยังมีส่วนผลกระทบต่อในส่วนของเราถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่า เช่นร่างกายรูปขันธ์ ถ้าเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับสภาพสิ่งเหล่านั้น อวัยวะส่วนองค์ประกอบของร่างกายก็ย่อมมีลักษณะเสื่อมโทรมนี่ก็มองเห็นกันได้ง่ายๆอย่างนี้ เราจะให้คนอื่นเขาให้ความเชื่อถือการพูดการจา เราก็พูดในแง่ที่มันเป็นส่วนที่มันเป็นความถูกต้องและก็ถูกต้อง มันก็ไม่ได้เสียหายมันก็เป็นไปที่ในรูปลักษณะให้เกิดเป็นที่ยอมรับ ว่าเป็นคนมีความรู้สึกให้ความเคารพต่อบุคคลอื่น มีส่วนของการพูดการจาย่อมไม่มี โทษไม่มีอันตรายและก็เป็นที่ให้เกิดความรู้สึกเป็นที่พึ่งของบุคคลอื่นด้วย นี้ก็ไปจากการพูดจาเหมือนกันเราอยู่ในสังคม เราก็ควรให้ความเคารพ ถ้าเราให้ความเคารพเราก็คงจะไม่มีส่วนทำให้ผู้อื่นเกิดความรู้สึกในทางให้เกิดความรู้สึกเสื่อมเสีย เกิดความเสียหายได้ อันนี้ท่านก็ให้เรามีการเป็นอยู่แบบมีหลักการอย่างนี้ มันก็เป็นไปในทางให้เป็นที่ยอมรับเชื่อถือให้ความอบอุ่นอยู่กันด้วยความรู้สึกที่เรียกว่า ไม่มีโทษไม่มีอันตรายดังนั้นท่านจึงให้ข้อคิดว่าสีเลนะสุขติงยันติ คนจะมีความสุขเพราะความเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ความสะอาด ถ้าความสะอาดมันก็ปราศจากทุกโทษมันไม่มีทุกข์ไม่มีโทษนี่ก็เป็นองค์ประกอบ ของผู้ให้ความเคารพต่อคุณของพระรัตนตรัย ข้อที่สามท่านก็บอกว่าไม่ควรที่จะเชื่ออะไรแบบงมงาย นี่ท่านให้มีเหตุผล ท่านให้มีรู้จักคำนึงคำนวณ ว่าทำอะไรถ้าทำด้วยเหตุผล มันก็ออกมาในทางที่ดีท่านไม่ให้มีลักษณะเชื่อแบบ เหลวไหลภาษาท่านเรียกว่าเชื่อแบบมงคลตื่นข่าว แม้กระทั่งเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์ทำนองนั้น มันอยู่ในการกระทำของเรานั่นแหละถ้ามันจะ ศักดิ์สิทธิ์มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำถ้าทำในทางที่เป็นคุณเป็นประโยชน์มันก็ศักดิ์สิทธิ์ถ้าทำในสิ่งที่เป็นโทษเป็นอันตราย มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกในทาง วิบัติก็มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นท่านจึงไม่ให้เชื่อแบบงมงายถึงจะมีลักษณะแบบ อุบายเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงเหมือนกับโบราณ เรามักพูดว่าจะสร้างบ้านซะหลังหนึ่งที่อาศัย ควรที่จะ มีการเตรียมการด้วยการจัดหาอุปกรณ์แล้วก็หามื้อ หาวันที่เหมาะสมคำว่าวันที่เหมาะสมคือวันที่มีความพร้อมเพราะเราอยู่ในการสมัยก่อนเขามีการปลูกบ้านปลูกเรือนอาศัยความพร้อมเพรียงของ การเป็นอยู่ในสังคมจะได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ ก็ไปบอกคนนั้นไปบอกคนนี้ไม่ติดขัดวันนั้นแหละเหมาะสมก็มาช่วยกันสร้างบ้านขึ้นมันก็เสร็จวันเดียว นี่มันเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ว่าเราก็ มักจะมองกันในแง่ว่าวันนั้น มันมี ความจริงวันมันดีทุกวันนั่นแหละ มันให้แสงสว่างเอื้ออำนวยต่อการกระทำอุปกรณ์ต่างๆเรามันพร้อม เราก็ทำด้วยความรู้สึกที่มีความรู้ระมัดระวังมันก็สำเร็จขึ้นมา ก็อาศัยความเป็นผู้มี ลักษณะเรียกว่ามีเหตุมีผล อันนี้ก็เป็นลักษณะของการดำเนินแบบให้ความเคารพ ต่อคุณความดีที่เราเรียกว่าคุณของพระรัตนตรัย และท่านก็ยังให้บำเพ็ญบุญใน หลักธรรมคำสอนที่ถือว่ามันไม่มีที่อื่น มันมีที่นี้แห่งเดียว ท่านเรียกว่าสิ่งที่เป็นที่ตั้งของการบำเพ็ญบุญก็รู้จักกันอยู่ เช่นเรื่องของทานมัยเรื่องของศีลมัยเรื่องของภาวนามัยเรื่องของไวยะ อปจนามัยความเคารพ การแสดงออกถึงความเคารพหรือการแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นท่านเรียกว่าธรรมเทศนามัย หรือธรรมสวนามัย เราได้ยินได้ฟังเหตุผลต่างๆออกมาจากมีส่วนให้การแนะนำหรือ การกระทำในการปฏิบัติมันก็ออกมาในทางให้เราได้นำมาปรับปรุงจนเป็นเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนเราที่ได้ให้ความสะดวกทุกวันนี้ก็อาศัยการบำเพ็ญบุญตามหลักคำสอนในทาง พระพุทธเจ้าท่านสอนนั่นเอง ก็ไม่ได้อื่นไกลอันนี้ก็เป็นลักษณะของ คุณสมบัติองค์ประกอบของคนที่มีความรู้สึกให้ ความสำคัญต่อคุณของความดีก็ถือหลักเหล่านี้เป็นการดำเนินชีวิตมันก็จะเป็นไปในทางให้ เกิดความรู้สึกไม่เกิดความรู้สึกเก้อเขินบกพร่อง นำมาซึ่งความรู้สึกในทางให้เกิดความเจริญ ก็อาศัยการปฏิบัติอย่างนี้ท่านเรียกว่าองค์คุณของผู้ถึงซึ่งคุณของพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งในที่สุดก็จะเห็นว่าเดินถูกทางตามวิถีของบรม ศาสดาผู้มี จิตประกอบไปด้วยเมตตาเหมือนพ่อแม่ของเรานี่แหละท่านมีความรู้สึกประกอบไปด้วยเมตตาก็แนะนำให้การคุ้มครองปกป้องไม่ให้เราตกไปในที่ชั่วก็อาศัยการดำเนิน การปฏิบัติอย่างนี้ฉะนั้นในโอกาสวันนี้พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมบำเพ็ญ บุญด้วยการให้ทานก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างอุปนิสัยให้มีน้ำจิตน้ำใจที่ มีคุณความดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงก็จะเป็นประโยชน์กับเราและก็ยังเป็นประโยชน์ต่อกุลบุตรลูกหลานของเราด้วยว่าจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าขึ้นมา ต่อแต่นี้ไปเราพระสงฆ์ก็จะอนุโมทนาเป็นหลักของการบำเพ็ญบุญในทางพระพุทธศาสนา